สวัสดีพี่ๆชาวสวนทุกท่านนะครับทั้งภาคใต้และก็ภาคตะวันออกนะครับพบกับผมนะครับก้องเอ็กซ์เคลียร์ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้านะครับที่ทางบริษัทเราจัดจำหน่ายอยู่นะครับก่อนอื่นอยากให้ พี่ๆชาวสวนทั้งทางภาคใต้และก็ภาคตะวันออกมั่นใจนะครับว่าถ้าสั่งสินค้าจากผมไปได้ของที่ถูกต้องเนื้อสารที่แบบเดิมเหมือนเดิมคงเดิมที่พี่ๆเคยใช้แน่นอนนะครับเราขายมาเป็น10 10 ปี 10-20 ปีก็คงเดิมเนื้อสารแบบเดิมนะครับก็ตอนนี้นะครับมีตัวแทนอยู่2ท่านนะครับที่จังหวัดจันทบุรีส่วนภาคอื่นยังไม่มีนะครับตัวแทนก็เป็นผมคนแรกนะครับที่อยู่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งก็อาจารย์ธนกรอยู่ที่ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับพี่ๆชาวสวนนะครับมั่นใจได้เลยว่าสั่งกับ2คนนี้ก็คือผมแล้วก็พี่ธนกรเนี่ยนะครับได้สารแบบเดิมดั้งเดิมแน่นอนครับไม่มีผิดแปลกแตกแยกไปไหนนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าเรามีอะไรจำหน่ายบ้างนะครับก็แบบเดิมเลยนะครับนี่ เอ็กตร้าเคลียร์ครับเอ็กตร้าเคลียร์เนี่ยเป็นตัวปรับสภาพดินปรับค่า pH ดินก็คือล้างดินล้างสารพิษที่ตกค้างในดินพวกดินเน่านะครับดินบล็อกปุ๋ยแล้วก็ผลพลอยได้ก็คือพวกโรคไฟทอปธอร่าเน่าคอดินที่เขาอยู่ในดินนะครับตัวนี้ก็สามารถป้องกันได้นะครับแล้วก็แผลตามต้นแผลเน่าอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับเป็นยา ขวดเดียวที่ใช้ได้หลากหลายนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวพระเอกเลยนะ ส่วนตัวที่2นะครับก็เป็นตัวไทมองเนี่ยไทมองก็จะเป็นตัวทำใบนะครับตัวทำใบก็คือหมายความว่าเราฉีดพ่นทำใบให้เขานะครับใบจะใหญ่เงางามก็เหมือนไปเราไปขยายโรงครัวให้เขาใหญ่ขึ้นนะครับก็ลืมพูดไปนะตัวเอ็กซ์ตร้าเคลียร์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ไปช่วยการแตกรากฝอยนะครับเพราะว่ามันมีทริปเปิลฟอสเฟตนะครับเขาจะช่วยดีเมื่อเราฉีดพ่นลงดินเพราะว่าจะไปช่วยการเร่งการแตกรากฝอยนะครับคราวนี้มาเข้าเรื่องของเรานะครับตัวไทมองเนี่ยนะครับ เขาจะฉีดอยู่ประมาณสัก ชุดใบหนึ่งฉีดประมาณ2รอบนะครับถ้าพี่ๆคนไหนทำหลายชุดใบก็ฉีดประมาณหลายครั้งหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เปลืองอะไรนะเพราะว่าเราใช้แค่ถุงเดียวบวกกับยาป้องกันแมลงเนี่ยใช้ได้ยาวๆนะครับทำใบให้สวยฉีดพ่นพืชผักสวนครัวได้หมดแล้วก็พวกผลไม้เนี่ยฉีดได้ทุกชนิดนะครับแล้วก็มาตัวที่3เนี่ยเป็นตัวสเสบียงนะครับสเสบียง 25% นะครับสะสมอาหารเหนี่ยวนำตาดอกนะเราฉีดในชุดใบที่2ที่3ได้เลยชุดไหนที่เราจะทำดอกนะเราสามารถฉีดพ่นสเสบียงได้เลยนะครับเป็นตัว ธาตุอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะฉีดพ่นไปเขาจะเข้าไปตามข้อตามกิ่งนะครับเมื่อถึงเวลาอากาศที่เหมาะสมเนี่ยนะครับเขาก็จะทำการไปสร้างตาดอกไปเลี้ยงตาดอกให้เขานะครับตัวเสบียงเนี่ยใช้ไม่กี่ครั้งหรอกครับประมาณ 5-6 ครั้งก็น่าจะเห็นผลแล้วเพราะว่าถ้าอากาศดีนะครับเราให้น้ำถูกต้องยังไงดอกมาแน่นอนนะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นเจ้าตัวดูเท่นะครับตัวดูเท่เนี่ยใช้บำรุงผลนะครับตั้งแต่ช่วงหางแย้ไหมจนถึงเก็บผลผลิตได้เลยนะใช้แค่ตัวเดียวนะครับเราจะบวกแคลเซียมบอรอนก็ได้บวกยาป้องกันแมลงได้หมดเลยนะครับ อย่างที่ผมพูดมาเนี่ยทั้ง4ตัวเนี่ยบวกยาป้องกันแมลงได้หมดทุกตัวเลยนะครับเจ้าตัวดูเท่เนี่ยเป็นธาตุอาหารกลุ่มโปรตีนนะเราฉีดไปเนี่ยนะครับเขาจะช่วยบิ่งภูขยายลูกเพิ่มน้ำหนักนะเดี๋ยวผมจะพยายาม ขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าผลงานของเจ้าตัวดูเท่เจ้าตัวเอ็กซ์ตร้าเคลียร์เจ้าตัวไทมองเจ้าตัวสเบียงเนี่ยผลงานเขาเป็นยังไงเพราะว่าเราจำหน่ายมาค่อนข้างที่จะหลายปีมากๆครับเป็นเนื้อสารแบบดั้งเดิมนะครับที่ทางบริษัทเนี่ย ให้ลิขสิทธิ์แก่เราทั้งสองท่านเนี่ยมาจัดจำหน่ายอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับแล้วคราวนี้ ตัวที่5เนี่ยตัวนี้จะไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่แต่ว่ามันมีมานานแล้วแต่เราไม่ค่อยได้เอามาจำหน่ายนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยดอกค่อนข้างที่จะออกยากนะเราเลยจำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าตัวฟาวเซตนะครับตัวที่5ของเราคือเจ้าตัวฟาวเซตครับเป็นสารกลุ่มเอทิลีนเร่งการออกดอกเร่งการติดผลนะครับซึ่งพืชเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างเอทิลีนได้อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เพียงพอนะครับเราทำเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรใหญ่ๆเนี่ยมีเป็นพันๆต้นเนี่ยเราฉีดไปตัวนี้ช่วยได้เยอะครับช่วยเร่งการออกดอกนะครับใช้ได้2ช่วงเร่งออกดอกแล้วก็เร่งติดผลใช้แค่2ช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือเร่งการเข้าสีนะครับเอทิลีนช่วยเร่งการเข้าสีได้นะครับแล้วก็น้ำหนักจะยังคงอยู่นะครับก็มีหลักๆมีประมาณ5ตัวแค่นี้ครับที่เราจำหน่ายอยู่นะ ซึ่งถ้าพี่ๆคนไหนไม่มั่นใจนะว่ากลัวสั่งไปแล้วจะได้ของแบบดั้งเดิมได้ของแบบ original ที่เราเคยใช้ไหมนะครับให้ดูที่บริษัทผู้ผลิตแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูชัดๆนะบริษัทผู้ผลิตผู้จำหน่ายเนี่ยจะชื่อว่าบริษัท Total Access Chemical Sales จำกัดเท่านั้นนะจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ผลิตแต่เพียงผู้เดียวซึ่งเราได้สิทธิ์มานะครับให้จัดจำหน่ายเจ้าตัวเอ็กตาเคียไทมองสเบียง 25% แล้วก็ดูที่แล้วก็ฟาวเซตซึ่งทางบริษัทมีหลายตัวกว่านี้แต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วต่อชาวสวนทุเรียนนะครับก็ให้ดูประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าพี่ๆชาวสวนคนไหนนะเคยใช้มา 4-5 ปี 6-7 ปีอย่างเงี้ยก็จะจำได้ว่าเนื้อสารเจ้าตัวไทมองเจ้าตัวสเบียงเจ้าตัวดูเท่เนี่ยหรือว่าเจ้าตัวเอ็กตาเคียเนี่ย มันเป็นยังไงนะเราใช้แบบเนื้อสารแบบดั้งเดิมเลยนะครับเปิดถุงออกมารู้เรื่องครับว่า มันเป็นยังไงแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยฉีดที2ทีรู้เรื่องแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวเอ็กตาเคลียนะทุกตัวเลยนะครับฉีดไปรู้เรื่องนะครับพี่ๆชาวสวนก็จะติดใจนะครับราคาเราก็ไม่ได้แรงเพราะว่าแค่ถุงเดียว มันก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะบวกกับยาป้องกันแมลงเผลอๆถูกนะครับถูกมากๆนะครับใน คอร์สที่เราใช้ไปนะครับต้นทุนที่เราใช้นะครับยังไงก็ฝากพี่ๆไว้ครับสำหรับดูว่าของ original ที่เราขายอยู่มันเป็นแบบไหนนะครับยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับใครมีข้อสงสัยยังไงนะก็สามารถพูดคุยสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับถ้าใครอยากใช้ยาด่วนนะครับผมอยู่ที่บ้านอ่างอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับพูดคุยสอบถามปรึกษากันได้ครับไม่ว่ากันครับขอบคุณมากครับ